สวัสดีค่ะน้ำพึ่งสังเกตค่ะ พี่ๆน้องๆเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะมาเกิดขึ้นตอนดึกๆอะค่ะ คนอื่นเขานอนกันหมดแล้วนะคะแล้วก็ร้านขายยาก็ปิดหมดละนะคะเครียดนี่เลยค่ะเจ็บคอมากนะพอเจ็บคอมากแล้วเหตุการณ์เหล่านี้เคยเกิดมาแล้วนะ ตื่นเช้ามาไข้ขึ้นสูงนอนซมทรมานนะคะพอมันเกิดอีกครั้งหนึ่งก็นึกนะคะนี่เลยค่ะไปเจอนะคะน้ำว่านหางจระเข้อยู่ในตู้เย็นค่ะโชคดีที่ได้รู้จักนะคะก็เอาน้ำว่านหางจระเข้นี่แหละค่ะดื่มนะคะ1แก้วเต็มแก้วเลยนะคะ พอเทเข้าปากปั๊บอย่าเพิ่งกลืนนะคะอมกลั้วคอนานๆบริเวณนี้ค่ะเราต้องการให้เขาฆ่าเชื้อโรคบริเวณนี้ก่อนนะคะอมแล้วก็กลั้วคอสักพักหนึ่งนะคะแล้วค่อยกลืน นะคะ พอกลางคืนเรากลืนเสร็จแล้วก็นอนหลับพอตื่นเช้ามารู้สึกเลยค่ะโล่งสบายแล้วก็ไม่เจ็บคอนะคะพอคอไม่อักเสบไข้ก็ไม่ขึ้นโอ้อันนี้ประทับใจมากนะคะ เราก็เลยประทับใจว่าน้ำว่านหางจระเข้เนี่ย สุดยอดนะคะลดการใช้ยาหาหมอนะคะก็ ประโยชน์ของเขานะคะก็ ช่วยในการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็สลายพิษเชื้อโรคนะคะถ้าท่านใดสนใจทักทายมาคุยกันนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะสวัสดีค่ะ